เข้าใจดีที่เธอจากฉันไป ก็เมื่อเธอเจอใครที่ดีกว่า จะกังวลทำไมคำสัญญา ฉันไม่เคยจะโกรธจะโทษใคร ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ฝากบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร ฉันก็ยังภูมิใจที่รักเธอ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาว ให้เธอกับเขาโชคดี อย่าได้มีใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ หากวันใดที่เธอต้องเสียใจ จะมีใครอีกคนเสียใจกว่า หากวันใดที่เธอมีน้ำตา คิดถึงคนคนนี้ที่รักเธอ